โครงการทหารพันธุ์ดี ค่ายขุนเจืองธรรมิกราช ทำให้ไม่สะอาดสวยงาม เพื่อเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์
พระบรมราชินี ในห้วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นเดือนมหามงคล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบสระน้ำโครงการทหารพันธุ์ดี ค่ายขุนเจืองธรรมิกราช ให้สะอาด อย่างพร้อมเพรียงกัน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา ปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณโดยรอบสระน้ำโครงการทหารพันธุ์ดี ค่ายขุนเจืองธรรมิกราช ณ บัดนี้
ดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เฮ้
ถ้าคนมันไม่มาร่วมก็เอาเครื่องไม้เครื่องมือมันมา คนมันต้องเยอะแยะ